ปึ๊บ
โอ้โหอะไรวะมังกรเฮ้ยมึงหายไปไหนวะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไว้มาแล้ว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 
เฮ้ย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  เฮ้ยได้ปะน่ะ
สามสองหนึ่งปึ๊บมังกรกูได้มังกรยูฮูเอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำเว้ยคนดูครับร้านลาวาบักตอนนี้นะครับผมภูเขาไฟเขาระเบิดอีกครั้งแล้วเว้ย
เฮ้ย
rate เจ็ดเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มจะจัดเลยก็ว่าได้นะและเว็บเขาเนี่ยนะครับผมมีบริการขายบัตรต่างๆด้วยนะบัตรกินหน้าเชลหรือว่าอะไรต่างๆก็เข้ามาดูได้นะครับผมและรับเติมเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมหรือว่าโค้ดต่างๆก็มีขายด้วยนะคนดูครับโอเคลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจะจัดนะคนดูอย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับผมเซ็กซี่เยกี้เฮ้ยไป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 
อะไรวะพี่
มีคนขับเรือมาหาเราว่ะ มึงรังแกคนอื่นเพื่ออะไรวะ ไอ้ว่าเอ้ยอยู่ๆแม่งรังแกคนอื่น
เอามันรู้จักรู้จักกันครับรู้จักกันครับเขารู้จักกับผม
นี่ เม็ดเดียวพอไอ้บ้าเอาล่ะคุณรู้ครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมกับน้องไว้เนี่ยทำการมาสุ่มผลเอาผลมังกรเท่านั้นนะเดี๋ยวเราทำการมาแจกผลมังกรในวันนี้เลยนะครับผมคลิปที่แล้วเราเล่นกับแอดมินเราแจกไปโคตรเยอะเลยใช่ไหมไว้
อ่า ใช่ครับผม
โคตรเยอะเลยนะครับผมคนดูครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าดวงผมจะได้เท่าไหร่นะครับโอเคใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกดติดตามด้วยละกันนะครับผม
ใช่ใช่โอ้โหพูดเยอะ
นี่ไง
เหมียว
แอดมินมันเข้ามาเฉยแอดมินเข้าเซิร์ฟกูมาด่วนๆเลยโอเคไปเดี๋ยวเรา
<laughs>
เหมียว
ไปดูพร้อมกันดีกว่า let's go ไปดูกันเลยครับผมอะไรของมึงวะ
เหมียว เหมียว
โอเคนะครับเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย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 
พลังอะไรวะ มึงเห็นใช่ไหม
เหนือชั้นจริง
โอ้โห โอเคมา
ๆโอ้โห
เดี๋ยวเราทำการ อ่าเขาเรียกว่าสุ่มผลปีศาจกันเลยดีกว่านะครับ
ไปเลยลุยเลยลุยเลย
ลุยละเลยพี่ลุยละพี่ลุยละโอเค
เลยผมเอาผมตามผมตามมา
มา เอามาคือแบบสุ่มรัวๆเลยอะอะถ้าได้มังกรตอนไหนก็บอกแล้วกันนะครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าบอกเด็กนะว่าให้มาเอาผลมังกรเลยประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นนะว่าผมจะตายหรือเปล่าคือตอนเนี้ยผมกลัวอย่างเดียวผมกลัวตายเว้ยคือแม่งผลปีศาจมันแรงมากอะแบบบางคนแม่งคือแบบ
<laughs>
จะเอาผมอย่างเดียวอะเออจะฆ่ากูอย่างเดียวไงจ้องจะแบบ จะฆ่าอย่างเดียวเลยประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้ผมจะได้มังกรหรือเปล่าขอเปิดกระเป๋าหน่อยเบ๊บ ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เฮ้ยผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันว่า
เออว่าทำไมมันได้ยากจังวะ จริงๆเราควรได้นะ
แอดมินแม่งแอดมินแม่งเกรียนมาเนี่ย
โอเคปึ๊บปึ๊บ โอเคครับสุ่มไปสุ่มไปสุ่มไปก่อนสุ่มไปก่อน
สุ่มไปสุ่มไป
ลุ้นอีกทีปึ๊บโอ้โหยังไม่มาเลยว่ะ
เฮ้ย โอ้โห
เอาไปผลโมจินะครับผมโอเคไปก่อนเอาไปก่อนละกันเอาไปก่อนละกัน <laughs> มีมีเท่าไหร่เอาไปหมดให้เออเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดโอเคครับเดี๋ยวเราสุ่มต่อเลยปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ
เฮ้ยพี่พี่พี่ผมได้ผล <laughs> ไม่เอา
เฮ้ยโอ้ โหผลแมวไอ้เหี้ยเอ้ยเรื่องมังกร
โอ้เดี๋ยวผลมังกรแม่งเอ้ย
โอเคมา ก็สุ่มเรื่อยๆอ่ะคือแบบเฮ้ย เฮ้ยผลสั่นสะเทือนปะ ไม่ใช่ผลสายฟ้านี่หว่าแต่ผลสั่นสะเทือนนี่คือดีอยู่นะคนดูเฮ้ยทำไมวันนี้กูสู้มึงไม่ได้หรอ
ดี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  เอาเฮ้ยเอาผลแมวอีกแล้วแม่ง
<laughs> กูไม่ออกสักอันเลยว่ะ <laughs> มึงได้สองผลเลยใช่ไหม พี่ยังไม่ได้เลยว่ะ
เออเออผลแมวสองผลเลยพี่
ชึบ เฮ้ยทำไมกูยังไม่ได้วะเดี๋ยวนะดวงผม <laughs> มันเกลืออีกแล้วเหรอ
เออสู้ไว้ไม่ได้หรอกสู้ไว้ไม่ได้หรอก
ได้เฮ้ยมันได้ไหมไปไปมันมันใช้พลังอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันสู้เราไม่ได้หรอก
ฟึบเอ้ย โอ้แม่งเอ้ยเราแม่งทำไม่ได้เราแม่งสุ่มไม่ได้คนดูโหมีคนได้โอเปะ
โอ้โหผลตัด
สั่นเฮ้ยสั่นสะเทือนเฮ้ยทำไมมึงได้ของดีจังอ่ะ
แม่ง เอ้ยเอาไปเอาไป
โอ้โห
ให้มีคนชอบเอาไปนะโอเคโอเคไปต่อต่อเลย
ไม่รู้ดิ ลุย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 ต่อลุยลุยต่อเลยปึ๊บ ปึ๊บ
เว้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันเอาผลเลยไปวะเมื่อกี้ผลสั่นใช่ไหม โอเค
อ๋ออันนี้การเดิม
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้โหอะไรวะมังกรเฮ้ยมึงหายไปไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไว้มาแล้ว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 มา
เฮ้ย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  เฮ้ยได้ปะน่ะ
สามสองหนึ่งปึ๊บมังกรกูได้มังกรยูฮู
เฮ้ย เฮ้ยผมยังไม่ได้เลยว่ะโอ้โหู
ยูฮ ขอแอคหน่อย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 
ยอมไม่ได้ครับอย่าง ยอมไม่ได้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 
เป็นไงเล่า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 ขอคัดก่อน
มีคนอยากได้เต็มเลยพี่มีคนอยากได้เต็มเลย
ปึ๊บ ยาฮูยาฮูนี่ไง ได้มังกรแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราค่อยแจกเด็กนะโอเคครับเอาแจกดีกว่าแจกไปเลยดีกว่านะครับเราไม่เรียกร้องเพราะว่าคนที่ติดตามผมใช่
ถ้าใครเนี่ยเอ้ยมี เอฟซี ด้วยเอ้ยสวยสวยสวย
ถ้าคนติดตามผมผมก็ให้เอ้ยไอ้ห่ามีคนโทรมาไอ้ห่าไอ้เพื่อนกูโทรมาโอเคไว้มา
อ่าต่อ
let's go ลุยต่อไอ้ห่าอยู่ๆเพื่อนกูโทรมาซื้อแกงหน้าบ้าน <laughs> อย่างชอบเลยชวนกูไปซื้อแกงไงบ้าโอเคนะครับผมใครได้ผลอะไรคอมเมนต์ด้วยโอ้โหผมได้ผลแรกแค่ผลเดียวงั้นเหรอตอนนี้ผมเอาผลเออ
อะไรครับเนี่ย เอาเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
<laughs> แกมือเฮ้ยเฮ้ยคือผลปีศาจตกด้วยเหรอ
มีผลมังกรผมเพิ่งสุ่มได้
ขโมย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 ยาฮูขโมยผลปีศาจเลย
เฮ้ยเกิน
ได้ผลมังกรด้วยเหรอเฮ้ยมีผลมังกรด้วยโอ้โหตัวไปไม่โคตรดี
ของจริงอะครับไอ้ไว้ของจริงครับน้อง
โอเคสวยงามเลยไปโอเคปะ ทุ่มต่อเร่ง ผมจะเอาตังค์ผมหมดเลยนะคนดูเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าผมจะได้อะไรโอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมทำการกอคลิปเลยดีกว่านะครับผม
ๆเจ๊บ้า
speed ที่แบบรัวๆนะครับโอเค let's go ไปดูเลยครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เหลือสามหมื่นนะเอ้ยสามแสนที่เราลุ้นเลยดีกว่าโอ้โหมามา อู้ได้ผลเดียวโอ้ย กูอยากจะชอบจริงๆ
ผลอะไรวะน่ะ
ผลแมว
ผลเมียว
ได้ผลแมวมา
เมียวเมียวเหงา
นะผมโอ้โหเกลือนะผมบอกก่อนเกลือมากๆนะครับท่านผู้ชมโอเคสุ่มไปเรื่อยๆต่อไปเลยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ผลระดับนั้นเท่าไหร่นะมันชื่อว่าระดับอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นไอ
จำชื่อระดับไม่ได้อะ
เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เอางี้ดีกว่าใครรู้คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะท่านผู้ชมคือพวกผมไม่รู้จริงๆนะครับโอเคขอนิดหน่อยเบร่งเหลือแค่สองแสนพอแล้วไหม สองแสนห้าดีกว่านะครับเออ
เออสงสัยก็พอเออ
พอละเพราะว่าเพราะว่าผมคิดว่าเราสุ่มเยอะเกินไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงใครอยากจะได้ผลมังกรนะครับผมเอาไปปั๊มเวลอะไรประมาณเนี้ยก็กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กดตามคลิปนี้ผมเลยนะกดติดตามเยอะๆเลยนะครับผมเดี๋ยวกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเนาะถ้าเกิดว่าคลิปใหม่ผมมาเนี่ยก็จะรีบกดเข้ามาดูและทำการมา follow ตัวผมด้วยใน Roblox นี่นะครับเออแค่นี้แหละนะครับผมถ้าเกิดว่าผมจะทำการไปแจกผมการเข้าเซิร์ฟธรรมดานะครับผมโอเคนั่นแหละตามมันเลยนะครับโอเคลุ้นกันดีกว่า
อืม
โอ้โหไม่ได้นะครับโอเคปาแจกไปเลย ประมาณนี้มังกรเราได้แค่สองผลใช่ไหม
ใช
พี่ได้หนึ่งผลแล้วก็น้องได้เท่าไหร่กี่ผลผลเดียวนะ
่ ผลเดียวผลเดียว
โอเคสรุปว่าเราได้มังกรแค่สองผลนะครับคนได้ครอบครองในวันนี้ก็มีแค่สองคนนะครับเฮ้ยน้องคนนี้ได้มังกร ไม่รู้ว่าอุ้ยกินไปแล้วสวยงาม
โอ้
ประมาณนี้
ผมได้ผลเมียวอีกแล้ว
ไป เราพอแค่นี้ เราทำการสำรวจสำรวจแมปไหม ไปไหม
ได้ได้ได้อ่า
ไป เดี๋ยวเราทำการไปสำรวจข้างบนดีกว่านะครับผมตรงที่ God Enel ไป let's go
อ่า
โอเคมาลุยเลยเฮ้ยมีคนใช้แสงด้วยว่ะเองเหรอ
เออผมเองแหละ
อ๋อเมื่อกี้เองกินหัวแสงพี่เฮ้ยมีคนฟาร์มอยู่มีคนฟาร์มอยู่ ไหนขอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกู
ไม่ใช่
bug กู bug กู bug bug เฮ้ยเฮ้ยกู bug กู bug เออเออเออแป๊บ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 หยุดหยุดไม่ได้กูหยุดไม่ได้โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันแรงว่ะมันแรงว่ะมันแรงว่ะนี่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 
<laughs> เอ้ย
เร็ว
โอ้โดนกู
ไม่ตายเอ้าตายเอามึงตายเหรอ
รอด พี่ก็ฆ่ามันดิเออนี่พี่มันจะ
เฮ้ย มันตายแล้วมันตายแล้ว
drop drop สมุดพี่เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยปึ๊บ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 
หนังสือมันจะได้เป็นหนังสือดาบสายฟ้าพี่แต่อย่าไปใช้นะอย่าดาบหาย
โอเค เอาใช่เหรอเอ้ากูใช้ไปแล้ว โอ้ยโยรู้กูหายได้ได้โคตรกากเลยโอ้โหดูกูต้องไปเรียกแอดมินละไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> พูดไม่ทันขาดคำเลย
อะไรของมึงวะโอ้โห แล้วมึงจะบอกให้กูไปเก็บทำไมไม่ไปไอ้บ้าฮะ
<laughs> แค่บอกว่ามันดอกไม่ต้องไปเก็บ
นี่ไง นี่ไง โอเคไว้ได้บ้านี่
<laughs>
โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับกูจับโยรู วี ทู แม่งแบบนี้เลย <laughs> โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยกันนะครับผมใครไม่ชอบไม่แคร์ยังไงก็ เข้ามาดูแล้วออกไปได้ <laughs> เฮ้ยผมจะตาย
อืม <laughs>
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับผม see you นะเด็กๆจุ๊บๆจ๊ะจ๊ะ หอมแก้มสองที หอมตูดสามทีปา let's go ไปละคนดู